สวัสดีค่ะ มาพบกับตันหยงอีกแล้วนะคะ จากช่อง NY Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีออกใบรับรองใหม่เมื่อใบรับรองหมดอายุหรือว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ของธนาคารอูรีนะคะ นี่นะคะ หมดวันหมดอายุก็จะดูตรงนี้นะคะ ต่อปีละครั้งนะคะ นะคะ ขั้นตอนแรกก็กดไปที่ใบศูนย์ใบรับรองแล้วก็ออกใบรับรองใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ผู้ใช้นะคะ แล้วก็ เลขทะเบียนต่างด้าวนะคะ สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็สามารถขอที่ธนาคารได้นะคะ ทัก inbox ไปขอที่ธนาคารได้ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็ยืนยันนะคะ ยอมรับ กดยอมรับเข้าไปแล้วก็ เขาจะให้ใส่ เลขที่อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กรอกใส่ไปตามที่เขาบอกนะคะ เลขใบรับรองนะคะ บัตรที่เราได้กันมาทุกคนเอาไว้ใช้โอนเงินนะคะ เราก็กรอกเข้าไปเลยค่ะ สามสองตัวหน้า สามสามตัวสุดท้ายอย่างนี้นะคะ สองตัวสุดท้าย แล้วก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เลข เลขหัวบัตรอะค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ หลังจากใส่เสร็จ จากนั้นก็ก็ใส่เลขบัญชีนะคะ แล้วก็รหัสผ่านสำหรับบัญชีนะคะ ที่เราใช้กด เอ ที เอ็ม อะไรนะคะ ที่มีสี่หลักอะค่ะ ใส่เลขบัญชีเข้าไป แล้วก็ใส่เลขสี่หลัก ที่เราไว้ใช้กดบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ แล้วก็ตรวจสอบ ตรวจสอบข้อมูลของเรา แล้วก็ใส่เลขทะเบียนต่างด้าวอีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ให้เลือก ให้ติ๊ก ติ๊กตรงข้างล่างนั่นนะคะ เบอร์โทรสำหรับที่พัก มือถือแล้วก็อีเมลให้ติ๊กข้างล่างหมดค่ะ ใส่แต่เบอร์มือถือก็ได้นะคะ แล้วก็กดยืนยันเลยค่ะ กดยืนยันอีกรอบ หลังจากเช็คที่อยู่เราถูกต้องเรียบร้อย นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่สำหรับลงชื่อเข้าใช้ใน โมบายแบงกิ้ง นะคะ ใส่รหัสผ่านใหม่ ก็เอารหัสเดิมก็ได้นะคะ ที่เราเคยใช้จะได้จำง่ายๆค่ะ ก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ก็จะมีตัว P ตัว A ตัว แอท ตัว Sharp อะไรนั่นแหละค่ะ ที่เราเคยสมัครตอนแรก แล้วก็กดยืนยันเลยนะคะ หลังจากนั้นตรวจสอบนะคะ เข้าตรวจสอบ ได้เลยว่าใช้ได้หรือยัง ก็ถามยอดบัญชีอย่างนี้เราก็ใส่รหัสผ่านใบรับรองที่เรา สมัครตอนแรกนั่นนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าได้แล้วค่ะ สามารถโอนเงินแล้วก็ทำรายการใน แบงกิ้ง ได้ตามสะดวกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สั้นๆง่ายๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ